อืม
หืม
ขอโทษด้วยนะที่ปล่อยให้ดูแลคนขี้เมา
อ้าวโถเอ้ย นี่ที่จริงฉันโอเคนะไม่น่ากลัวขนาดนั้น พอคุณเมาแล้วก็ง่วงนอนไม่อ้วกด้วยไม่สร้างเรื่อง แต่ฉันยังต้องบอกคุณว่า คุณก็เริ่มมีอายุแล้ว ดังนั้นอย่าดื่มมากเกินไปดื่มเยอะแบบนี้มันไม่ได้ มันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณ
อะไรเรียกว่ามีอายุแล้วฮะผมอยู่ในวัยที่ดีที่สุดนะ
ดื่มเหล้าไปนิดหน่อยหน้าก็บวมเหมือนซาลาเปาแบบนี้ยังเป็นเด็กหนุ่มได้อีกเหรอฮะ
ฮะ
อืม ใช่ไหม
เหนื่อยแล้วนะสิ
อืมเอ้ย
ทำอะไรอยู่เนี่ย
บัญชีไงทุกอย่างต้องใช้เงิน เมื่อเร็วๆนี้ฉันเพิ่งได้สัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่าใช้เงินเหมือนน้ำเลยเสียงดังกรอบแกรบไปหมด
ถ้าคุณทำได้ดี มันอาจจะเป็นเหมือนโชคลาภก็ได้นะพร้อมกับเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบก็ได้นะ
ก็หวังว่าคุณจะพูดถูกหวังว่าอย่างนั้น
ขอบคุณที่ดูแลผมนะให้ผมตอบแทนคุณบ้างมามามานั่งลงนั่งลงเดี๋ยวผมนวดให้นะ
คุณไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
ไม่เหนื่อยมาพิงไว้
คุณควรจะพักสักหน่อยนะ
ไม่เป็นไร
ฮะ
มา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 
<laughs> อ้ายสบาย
สบายไหม
อืม
คุณน่ะ จะทำให้ตัวเองเหนื่อยมากถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือก็บอกผมได้นะ
อาเหยา คุณรู้ไหม ความแตกต่างระหว่างความเหนื่อยกับความล้า มันไม่เหมือนกันเลย มีความเหนื่อยล้าชนิดหนึ่งซึ่งเหมือนกับอยู่ในทะเลทรายที่ไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมและความเหนื่อยล้าอีกก็เหมือนข้ามภูเขา แต่ก็มีความสนุกสนานมากมายที่นั่น
งั้นตอนนี้คุณรู้สึกสะดวกขึ้นหรือยัง
Would you ask for any horse but this one inside your heart? I'll give you the saddle.
พี่ครับ พี่ ไปไหนมาเหรอ
ฉันไปเก็บผักที่ฟาร์มมานะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเธอเดี๋ยวพาไปเที่ยว
ที่ไหนล่ะ
ก็การแสดงไงไปเร็ว
คุณต้องมากับพวกเขาสิ
ไปจองที่นั่งด้านหน้านะ
ไม่งั้นจะให้ฉันไปกับพ่อแม่ของคุณตามลำพังเหรอฮะ
กล่องข้าว
คุณแม่ของเยี่ยนหลานมาแล้วรีบขึ้นรถเถอะค่ะขายเครื่องกรองน้ำเหรอนี่มันเวลาอะไรแล้วฮะ ฉันจะช่วยคุณขาย10 ชุดโอเคไหม
อย่าดื้ออย่า
โอเคโอเค วางแล้วนะ
ต้องเชื่อฟังคุณครูด้วยล่ะ
นี่
ฝาก
พ่อกับแม่ไม่ได้ทะเลาะกันนะ ฮะ ทำไมล่ะ
เที่ยวให้สนุก
วันนี้เป็นวันที่เราต้องไปแสดงนะต้องมีความสุขสิใช่ไหม
คุณแม่เสียหูลูก
ขึ้นรถเถอะค่ะได้ค่ะ
ค่อยๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ เอาละเราไม่ได้ทะเลาะกันนะใช่ไหม
คุณครู
อาจารย์หูมาแล้ว
พอมีที่ว่างอีกไหมครับ
มีค่ะ
ครับ จริงสิ เธอเป็นเพื่อนผมมาช่วยบันทึกการแสดงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
งั้นพวกคุณรีบขึ้นรถเถอะค่ะ
งั้นเราขึ้นไปก่อนนะ
เชิญค่ะ
อ้าวไง
อาจารย์หู
อาจารย์หูมานั่งกับผมสิ
ให้ฉันนั่งกับนายเหรอแล้วพ่อแม่นายล่ะ
พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านปู่กับย่าก็มาไม่ได้
งั้นนายก็นั่งนี่เถอะ ฮะนั่งนี่ไปเถอะนะ
พี่ม่านจีนมานี่สิ
ได้ ฉันจะไปนั่งกับเสี่ยวชุนนายนั่งเถอะ
ก็ได้ก็ได้ งั้นนั่งกับพวกเขาเถอะ
มาเร็ว
สวัสดีจ้าหูลูก
นี่ใครนะ
คุณป้า
ใช่
เอาละทุกคนคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วหรือยังคะ
แล้วค่ะ
เอาละโอเคงั้นไปกันเถอะค่ะ
คาดหรือยัง
คาดแล้วนะ
โชเฟอร์ปิดประตูเถอะ โอเคเราไปกันเลย พร้อมแล้วนะเด็กๆเต็มที่เลยนะ
ไปกันเถอะจ้าระวังบันไดนะ
ทีนี้ก็
ช้าลงหน่อย
ใจเข้าลึกๆนะไม่ต้องตื่น
พี่ดูนะ
ตรงนั้นเหรอก
ดตรงนี้มันก็จะเปิดเครื่องตอนนี้เปิดแล้วกดตรงนี้เพื่อบันทึก
มาเร็วเข้าแถว
เห็นไหมที่บันทึกแล้วเป็น auto focus
เอาละคนต่อไปมาเลยจ้ามาเลยจ้าทาแป้งก่อนนะ
ข้างบนนะ
เอาละ
เสี่ยวหูลู่ เสี่ยวหูลู่
หวัดดี
เอาละ ปะแป้งก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวทาปากอีกทีนึง หล่อ
ให้ฉันช่วยเธอ
เอาละ คนต่อไปเลยจ้า
เรียบร้อย โอเค ไม่เลวนะ ฉันไปนั่งแล้ว
อย่างนี้ใช่แน่ๆเลย อาจารย์หู ยังบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทอีกเหรอคะฉันว่าเธอเป็นแฟนของคุณต่างหากล่ะ มาแต่งหน้ากันต่อนะเด็กๆ เห็นแม่เก่งมาก ลำดับถัดไปเป็นโรงเรียนอนุบาลกวินจือโย่เหมียวขึ้นมาขับร้องเพลงประสานเสียงมาตุภูมิฉันรักเธอขอเชิญค่ะ
นี่คุณเสี่ยวลู่จะขึ้นเวทีแล้วอ่ะ
เตรียมกล้องเตรียมถ่าย